สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนจะพามาพบกับที่นาราคาถูกครับผมราคาเพียงแค่ เก้าหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปพบกับที่นาแปลงนี้กันเลยนะครับ และสำหรับที่นาแปลงนี้ครับจะอยู่ท้ายหมู่บ้านครับผมเป็นถนนอ้อมหมู่บ้านนะครับผมอยู่ท้ายๆครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะอ้อมกลับไปหมู่บ้านคืนครับเป็นถนนลูกรังนะครับ อนาคตอาจจะเจริญขยายออกมาเป็นหมู่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีชาวบ้านขยับขยายออกมารอบๆนอกๆหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเยื้องๆประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรครับที่ถมดินเตรียมที่จะสร้างบ้านนะครับผมตอนนี้ก็ได้ปักเสาวางเสาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าได้มารับชมที่ดินแปลงนี้ครับผมก็จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้ราคาถูกอยู่ใกล้หมู่บ้านครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเป็นที่ดินโคราช number สองร้อยเก้าสิบหก ครับผมขายที่นาราคาหลักหมื่นใกล้หมู่บ้านครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สิบ ไร่เต็มนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคาถูกๆเลยครับ เพียงแค่ เก้าหมื่น บาทต่อไร่ครับผม เก้าคูณสิบ เท่ากับ เก้าสิบ ครับ ยกแปลง เก้าแสน บาทครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้แมนจะเริ่มถ่ายทำตั้งแต่ด้านหน้าครับผมด้านหน้าจะเป็นบ่อน้ำนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำเล็กๆครับผมที่อยู่ด้านหน้าของที่ดินจะมีทางเข้าอยู่บริเวณด้านซ้ายของบ่อน้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้สามารถเอาปิกอัพเข้าไปด้านในได้เลยครับ เพราะว่าเจ้าของที่ได้ทำเถียงนาไว้นะครับ เถียงนาไว้อยู่หลังหนึ่งอยู่ตรงบริเวณตรงกลางที่ดินครับ เดี๋ยวแมนจะพาเดินไปชมเถียงนานะครับผมเถียงนาก็คือเจ้าของที่ได้สร้างไว้เพื่อสำหรับพักผ่อนนะครับ เวลาเหนื่อยเวลาอยากกลับพักผ่อนในตอนกลางวันครับ ก็สามารถนอนได้เลยครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ครับหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตรงบริเวณข้างๆที่ดินของเราก็จะเป็นโรงเลี้ยงไก่นะครับ แต่จะเป็นโรงเลี้ยงไก่เก่าครับผมตอนนี้ได้เลิกเลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณทางเข้าของเราก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้ครับผมจะใช้รถปิกอัพเข้าไปได้นะครับสำหรับทางตรงนี้ครับ สำหรับทางเข้าตรงนี้จะกว้างประมาณ สี่ เมตรนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำครับที่กั้นหน้าทางเข้าที่ดินครับผม ทางเข้าที่ดินรวมทั้งหมดถ้าไม่ได้เป็นบ่อน้ำนะครับ ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตรครับ บ่อน้ำก็จะเป็นบ่อน้ำเล็กๆนะครับ ถมดินไม่กี่รถก็เต็มแล้วครับ ก่อนที่แมนจะพาท่านผู้ชมไปรับชมเถียงนาด้านใน เดี๋ยวแมนจะพาท่านผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศมุมสูงก่อนครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นภาพบรรยากาศมุมสูง รูปลักษณ์โฉนดจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ รูปลักษณ์โฉนดจะออกยาวๆลงไปนะครับผมตามที่แมนได้วาดรูปให้ชมเมื่อสักครู่เลยครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา เก้าหมื่น บาทต่อไร่ครับผม ภาพบรรยากาศมุมสูงเราก็จะเห็นนะครับว่าอยู่ใกล้ๆแหล่งชุมชนเลยครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นด้านในครับผมที่เจ้าของที่ได้ปลูกเถียงนาไว้ครับ สามารถเอารถปิกอัพเข้ามาได้ครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนครับ หรือว่าจะเป็นโคกไร่หนองนาโมเดลครับ ปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ครับผมอยู่อาศัยแบบชีวิตบ้านๆชีวิตแบบลูกทุ่งยามเกษียณได้เลยครับ หรือว่าถ้าท่านใดครับต้องการซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้เก็งกำไรนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับผม และสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ จะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านหนองเทียมเหนือครับผม แล้วก็จะใกล้ถนนลาดยางหมายเลข สามศูนย์สามแปด เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ครับผมจะเป็นถนนลาดยางของบ้านแม่น้ำหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้บ้านแม่น้ำหนึ่งเพียงแค่ สอง กิโลเมตรครับ ใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ครับ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรครับ ถนนสี่เลนกับบ้านแม่น้ำหนึ่งจะอยู่คนละทางกันนะครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่นเพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นเถียงนาเก่าๆของเจ้าของที่ครับผมแต่ถึงจะเก่าแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับพักผ่อนยามเหนื่อยที่ทำนานะครับทำเกษตรมีความสุขมากๆเลยครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนที่ไปทำงานครับ เพื่อที่จะไปหาเงินครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับ หรือว่าต้องกลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุข ใช้ชีวิตที่อยู่กับดินที่อยู่กับข้าวที่อยู่กับการปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะครับผม แมนก็เป็นคนหนึ่งครับผมที่อนาคตครับแมนก็อยากมาอยู่แบบนี้เหมือนกันนะครับผมถ้าแมนเกษียณอายุแล้วนะครับ แมนก็จะบั้นปลายชีวิตแมนก็อยากมาอยู่แบบนี้ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แมนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ